วันที่ 3 ตุลาคม 66 พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยหลังเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใช้เวลาประมาณ 20 นาทีว่าเป็นการมารายงานเรื่องที่จะแถลงนโยบายวันนี้ว่ามีอะไรบ้างซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการกำชับอะไรส่วนเรื่องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กผู้บัญชาการตำรวจระบุว่าไม่ได้รายงานและนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้สอบถามหรือสั่งการอะไรส่วนนโยบายเร่งด่วนที่จะแถลงนายกรัฐมนตรีได้สั่งการอะไรหรือไม่ผู้บัญชาการตำรวจกล่าวว่าให้รอฟังแถลงในช่วงบ่ายทีเดียวเลยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังเผยด้วยว่านายกรัฐมนตรีแฮปปี้และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหมายถึงเป็นเพราะปมปัญหาภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคลี่คลายแล้วหรือไม่ผู้บัญชาการตำรวจกล่าวสั้นๆว่าจบแล้วก่อนจะเดินขึ้นรถออกจากทำเนียบรัฐบาลทันที